พาไปดูที่ยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่นอกจากจะเจอเรื่องของพายุฤดูร้อนแล้ว แต่ว่าหลักๆที่เจอกันทุกวันก็คือ
ร้อนจัด
ร้อนจัดเหลือเกิน
เออ ร้อนมากนะฮะ
มาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ feel like อะค่าดัชนีความร้อน
ครับ
<laughs> บางทีเนี่ยสี่สิบ ห้าสิบใช่ไหมคะของจริง
เออความรู้สึกว่าอ่า
ว่าว่าอากาศมันอยู่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ สี่สิบ ห้าสิบ องศา แล้วถ้าอุณหภูมิจริงๆเนี่ยบางที่ก็ สี่สิบ องศาก็มี
อืม
แต่ปรากฏว่าที่ดอยอินทนนท์เชียงใหม่เช้าวันนี้ค่ะ อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส
โอ้โฮ
คือนี่คือสวรรค์เลยอะ
สำหรับคนที่ร้อนๆอากาศอยู่ตอนนี้นะฮะ
ใช่นะคะ แล้วใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้พอดีเลยนะคะ คือไม่หนาวมาก ตอนเช้าๆแบบนี้อากาศเย็นสบาย
อืม
แล้วไปวันนี้พระอาทิตย์ก็ได้รับชมนะคะ ท่ามกลางอากาศเย็นสบาย มีน้ำค้างอยู่บนยอดหญ้า
คล้ายๆกับแม่คะนิ้งนิดๆนะ
เออนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้กันหน่อยนะคะ บรรยากาศบนยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นี่ค่ะ นี่ไม่ได้แบบแพ้ช่วงอากาศหนาวๆเลยนะ
อา
คือเห็นแล้วแค่เราเห็นนะเรารู้สึกเออมันเย็นใจขึ้นมานิดนึงนะ
เย็นแล้วรู้สึกเย็นแล้ว
แล้วคนที่ไปไม่คนก็ไม่เยอะด้วยนะ
อา
สบายๆเนี่ยนะคะ ปกติช่วงหน้าหนาวนี่ต้องใช้ผ้าห่มคลุมกันใช่ไหม
แล้วคนก็แน่นด้วยนะฮะ
เออ อันนี้นี่สบายเลยนี่ค่ะ
นี่ ๆ ๆ
ตอนเช้าที่เราเห็นข่าวเนี่ยมองเฮ้ย
แม่คะนิ้งแน่
หนาวขนาดเป็นแม่คะนิ้งเลยเหรอปรากฏว่าเป็นน้ำค้างเฉยๆนะคะ
ๆ อา
น้ำค้างที่เกาะอยู่บนยอดหญ้า เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตก
แล้วก็ดู อา
ฝนตกลงมาอากาศวันนี้ก็เลยลดลงมาด้วย สิบ องศาเซลเซียส แต่ว่าทางคนในพื้นที่เนี่ยผู้สื่อข่าวเราบอกว่าถ้าอยากจะไปสัมผัสอากาศเย็นๆแบบเนี้ย
อืม
เช้าๆเนี่ยแทบจะมีให้เห็นตลอดทั้งปี
ครับ
ที่อินทนนท์คือไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะ
อา
แบ่งๆกันไป กลางวันมันก็อาจจะร้อนนะคะ แต่ว่าตอนเช้าๆเนี่ยอย่างน้อยก็ซึมซับกันได้เต็มที่ สิบ องศาเซลเซียส ส่วนที่ทำการ สิบเจ็ด องศา กิ่วแม่ปานก็ สิบ องศานะคะ
อา เพราะฉะนั้นใครสนใจนะ วิวสวยๆ อากาศดีๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนๆ ของทั่วประเทศ <laughs> ก็ไปได้เลยที่นี่นะครับ อ่า และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้ก็คือสุขภาพนะ
ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ นะฮะ ตอนนี้ตรวจโควิดแล้วนะฮะ
ตรวจแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวเราจะตามไปตรวจ
เนี่ยเวลาอ่านข่าวพอเพื่อนเพื่อนเพื่อนเสียงแบบนี้เราจะเริ่มรู้สึกอย่างเงี้ย
ตรวจแล้วครับ ตรวจหลายวันแล้วด้วยนะฮะ
ตรวจหลายวัน
อ่ะ ตรวจหลายครั้งแล้วด้วย
<laughs>
ตรวจหลายครั้งแล้วด้วยนะฮะ
ไม่เป็นนะคะ
อืม ไม่เป็นเบาหวาน
ไม่เป็นโควิดสิบเก้า
ไม่เป็นโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะปลอดภัยนะครับ
เอ อ
แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะภูมิแพ้นะครับอากาศข้างนอกร้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเข้ามาในพื้นที่อย่างเช่นในออฟฟิศเนี่ย เขาก็จะเปิดแอร์เย็นนะ พอร้อนจัดๆ พอมาเจอเย็นบ่อยๆ เข้าเข้าเข้าออกๆนะฮะ ลักษณะอาการภูมิแพ้ก็จะเข้ามาแบบนี้นะฮะ
เนี่ยคุณหมอก็จะบอกพอดีนะคะว่าถ้าแบบหยุดหลังสงกรานต์แล้วด้วย
อืม
แล้วใครกลับมาแบบเริ่มมีอาการอย่างเงี้ยตรวจซะตรวจแล้วจะได้สบายใจแล้วไม่ใช่ตรวจครั้งเดียวนะคุณสกรกฎนี่ตรวจหลายรอบแล้วนะคะ
ตรวจหลายครั้งแล้วนะฮะ
มั่นใจได้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
อ่ะนะครับ